สวัสดีค่ะ เพื่อนๆที่น่ารักทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Lifestyle by Joy นะคะ ช่องนี้มีหลากหลายสไตล์ให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะ สวัสดีปีใหม่ไทยด้วยนะคะทุกคน วันนี้เป็นสัปดาห์สุดท้ายที่ทำงานนะคะค่ำมืดก็ต้องทำงานวันนี้เพราะว่าพรุ่งนี้พี่จอยก็จะปิดร้านนะคะ ด้านนี้คือร้านที่เราทำงานนะคะ อีกด้านหนึ่งก็คือทางนี้ก็จะเป็นร้าน อ่าของลูกชายนะคะ ที่กลางคืนก็จะ อ่าสว่างไสวแบบนี้นะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็น อ่าต้อนรับปีใหม่ไทยนะคะ ก็จะคึกคักนิดๆนะคะ นิดๆหน่อยๆนะคะ มีการ อ่า มีการสังสรรค์กันนะคะ แล้วก็มีลูกค้ามานั่งในร้านนะคะ จะประมาณนี้เพื่อนๆจ๋า ในส่วนของอู่พี่จอยนะคะ ก็ยังทำงานอยู่นะคะ ช่วงนี้ เอ่อ ทุ่ม ทุ่มกว่านะคะ สองทุ่มก็ยังทำงาน เพราะว่าลูกค้ายังอยู่นะคะ เราไม่สามารถที่จะเอ่อให้ลูกค้ากลับได้นะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้เราจะปิดร้านนะคะ อ่า ปกติห้าโมงเย็นเราก็ปิดแล้วนะคะ แต่วันนี้ เอ่อ เราทำงานติดพันมาก็ต้องทำต่อนะคะ เพราะว่าเราจะปิดหลายวันนะคะ ปิดร้านหลายวันก็จะประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆจ๋าให้ชมบรรยากาศในการทำงานในวันสุดท้ายของ อ่า วันที่จะขึ้นปีใหม่ไทยนะคะ ก็คือหยุดยาวกันเลยทีเดียวนะคะ เปิดอีกทีก็ประมาณวันที่ยี่สิบนะคะร้าน แต่ว่าร้านของลูกชายก็จะเปิดตลอดนะคะ ก็จะมีลูกค้ามานั่งกันประปรายนะคะ อ่า พี่จอยก็ขออนุญาตปิดเสียงนะคะ เนื่องจากก็จะโดนลิขสิทธิ์นะคะ ขอบคุณมากมายนะคะที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาด้วยนะคะ ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกริ๊งๆ แล้วก็กดติดตามพี่จอยด้วยนะคะ เพื่อนๆจ๋า โชคดีปีปีใหม่ไทยนะคะ ขอให้ทุกคนร่ำรวยร่ำรวยนะคะ แล้วก็สุขภาพแข็งแรง เฮงเฮงรวยรวยนะคะ ช่วงปีใหม่ไทยของเรา เจอกันคลิปหน้าค่ะเพื่อนๆจ๋า สวัสดีจ้า